สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการดูดปลอกสูบนะครับของเครื่องยนต์ ET นะครับ คูโบต้า ET 110 นะครับ ตัวนี้นะครับหมายเลขเครื่องเป็น ET 110 นะครับเป็นเครื่องแท้นะครับของคูโบต้านะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับเครื่องที่ เลียนแบบจากจีนที่ทำมาขายในนะครับ วิธีการก็จะคล้ายๆกันนะครับ วิธีการเอาปลอกสูบนะครับของเครื่องยนต์นะครับ การเกษตรสูบเดียวรุ่นนี้นะครับ ก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับคลิปหรือ2คลิปนึงนะครับ สำหรับการดูดปลอกสูบนะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งคนที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube นะครับ ไปตามดูคลิปเก่าไม่เจอนะครับ วันนี้ก็เลยมีเครื่องเข้ามานะครับก็เลยจะมาทำให้ดู อีกสักครั้งหนึ่งนะครับโดยการดูดช้าๆนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนปลอกสูบนะครับ ก็เราก็มาเช็คปลอกสูบนะครับว่ามีความสึกหรอมาก หรือน้อยนะครับ นี่เราถอดมานะครับดู ใช้มือลูบดูตรงนี้นะครับ ปลายกระบอกสูบนะครับ จะมีรอยอาการสึกหรอนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนแต่แหวนคงไม่หายนะครับ ตัวนี้เครื่องยังไม่เคยทำไมมาสักทีนะครับสักครั้งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแหวนนะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่หายนะครับเพราะว่ามีการสึกหรอเยอะนะครับ แล้วก็อาการที่เราบ่งบอกนะครับถึงว่าลูกสูบหลวมนะครับ ก็คือกินน้ำมันเครื่องนะครับควันสีขาวนะครับ น้ำมันก็จะออกไปทั่วนะครับของเครื่องยนต์นะครับด้านแกนคันเร่งนะครับ หรือไม่ก็ตัวยกวาล์วนะครับก็จะมีน้ำมันออก เพราะว่า กำลังอัดของ ห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ มีการอัดถอยหลังนะครับกำลังอัด ย้อนกลับถอยหลังเข้าห้องเครื่องนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องเราดำผิดปกติด้วยนะครับ แล้วก็จะเหนียวเร็วนะครับสำหรับเครื่องที่ อาการปลอกสูบหลวมนะครับ ก็จะเช็คไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่ เครื่องยนต์ รุ่นนี้ก็ใช้งานมาประมาณสัก 30-40 ปีนะครับแถวบ้าน ใช้กันนะครับใช้กันมายาวนาน ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูดนะครับใช้ตัวดูดนะครับ ตัวดูดที่ทำขึ้นมานะครับก็เคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับ วิธีการทำตัวดูดก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ วัดขนาดวัดเกลียววัดอะไรให้ดูอย่างละเอียดนะครับเผื่อใครสนใจที่เอาไปทำต่อยอด ไว้ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ ของตัวเองแล้วว่าเพื่อนบ้านนะครับที่หาช่างยากๆนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องตีปอกออกนะครับเพราะตีปอกออกปุ๊บ ถ้าเราทำการตีปอกออกนะครับ มันก็ จะเกิดการสึกหรอได้นะครับ หรือว่าปอกแตกโดนเสื้อสูบแตกได้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการ ดูดออกนะครับ ครับมาดูขั้นตอนนะครับเวลาวิธีการดูดปลอกสูบนะครับออกเดี๋ยวจะทำให้ดูอย่างช้าๆนะครับ สำหรับตัวดูดนะครับเรา ก็จะสวมแหวนตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่า มันอาจจะคดได้นะครับ เพราะเหล็กตัวนี้เราทำมาบางนะครับ อย่างนี้นะครับมันจะเข้ากับ รอยที่เราอยากไว้นะครับจะเข้ากับปลอกสูบพอดีนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหลังเราก็แหย่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ข้อดีของการดูดออกนะครับเราปลอกสูบเราก็จะ ไม่เสียหายนะครับ สมมุติว่า มีน้ำเข้าเครื่องนะครับ ลูกยางกระบอกสูบ มีการแข็งตัวทำให้น้ำเข้าเครื่องนะครับน้ำปนกับน้ำมันเครื่องเราก็สามารถดูด ถ้าเรามีตัวดูดนะครับเราก็สามารถดูด ปอกออกมาแล้วก็เปลี่ยนลูกยางโอริงกระบอกสูบนะครับหรือยาง liner นะครับ โดยเราที่เราไม่ต้องตีนะครับถ้าเราตีออกนะครับ กระบอกสูบนะครับตรงด้านในนะมีโอกาสแตกนะครับ จะแตกบ้างหรือว่า บินบ้างนะครับ หรืออาจจะตีพลาดไปโดนเสื้อสูบแตกอย่างนี้นะครับมันจะไม่คุ้มนะครับ แล้วก็แนะนำให้ เพื่อนช่างหรือว่าเกษตรกรนะครับ ทำไว้ก็ได้นะครับเพราะว่า ทำครั้งเดียวนะครับแพงครั้งเดียวนะครับก็ใช้ได้ตลอดนะครับ พอ <coughs> เราใส่ เกลียวดูดแล้วนะครับเราก็ เราก็ต้องมาใส่บูทตัวนี้ก่อนนะครับ บูทตัวนี้จะทำเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ ใส่มาใส่ที่เสาเพื่อสูบนะครับ ทำไมถึงต้องทำครึ่งวงกลมนะครับเพราะว่าต้องหลบตัวนี้นะครับ หลบกระบอกสูบนะครับ สำหรับตัวนี้เสาถอนนะครับเสาถอนเราก็จะใส่ <coughs> ถ้าเสาไม่ถอนเราก็จะทำเหมือนตัวล่างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวบูท พยายามจะให้โดนกระบอกสูบได้นะครับ แล้วก็ต้องหันด้านให้ถูกนะครับ ก็อันนี้ก็ออกแบบนะครับแล้วก็ให้โรงกลึงทำให้นะครับ ก็เผื่อ เป็นช่างนักเรียนนักศึกษานะครับอยากทำไว้ใช้นะครับก็สามารถ นำแบบไปแก้ไขดัดแปลงให้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าทำตามนี้จะมีคลิป จะมีลิงก์ด้านล่างนะครับไว้กับ มีลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนะครับไว้ วิธีการทำนะครับขนาดเพลาขนาด นะครับเคยถ่ายไว้ครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อคนที่เข้ามาติดตาม ทีหลังนะครับไม่ได้ดูนะครับ ก็จะถอดง่ายกว่าที่เราไม่มีตัวดูดนะครับ ถ้าเรา ไม่มีตัวดูดนะครับเราต้องถอดหม้อน้ำถอดถังน้ำมันออกด้วยนะครับ เวลาเราซ่อมนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามีตัวดูดเราไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับ พัดลมนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ตีออกนะครับ ถ้าเราตีออกเราก็ต้องตั้งเครื่องขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมทำเกลียวไว้ยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะใช้ได้หลายรุ่นนะครับ ด้านหลังด้านในด้านนี้นะครับเราก็ใช้มือประคองนะครับ ประคองตัวด้านหลังด้านในนะครับ เราก็ต้องใช้มือประคองให้ ร่องนะครับให้มันตรงกับกระบอกสูบนะครับ เราก็ทำการขันออกเลยนะครับถ้าเราดูด ตัวนี้นะครับ ครับเราก็ยึดเครื่องให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้แป๊บนะครับ เพื่อเบาแรงนะครับ ถ้าเราโหนเฉพาะ ก็จะค่อยๆออกมาแล้วนะครับ เราต้องต่อด้ามให้ยาวนะครับ เพื่อ ให้เราขันเบาแรงนะครับ ถ้าเราไปจ้างโรงกลึงก็คงจะหลายบาทนะครับ เรามีตัวดูด ทำไว้ใช้เองนะครับ ก็ จะประหยัดค่าแรงได้อีกเยอะนะครับ ก็ออกแล้วนะครับ ก็เหมือนจะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือพร้อม อันนี้เคยทำหลายคลิปแต่ว่าไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทำให้ละเอียด ดูแบบละเอียดนะครับ ก็จะทำเพจไว้ใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเพจก็ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ก็เข้าไปติดตามไว้ดูนะครับ เผื่อใครที่พลาด การ ลงในช่อง YouTube นะครับ จะเอาไปลงไว้ในเพจนะครับ ใน Facebook นะครับ ชื่อเพจนะครับ ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับ มันก็จะถอดไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือก็จะถอดลำบาก อย่างกระบอกสูบนะครับ เราสามารถ เอากลับไปใช้ได้นะครับ ถ้าเรา ไม่มีตัวดูด เราก็ต้องทิ้งเลยหรือว่าเรามีการ แตกหักเสียหายได้นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ เหล็กหรือไม้เคาะด้านในมาออกมานะครับ มันยังติดเศษสนิมอยู่นะครับ ครับก็ออกมาแล้วนะครับ สำหรับปลอกสูบนะครับ ET นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง liner นะครับ ตัวนี้ ถ้ายางเรามีการ เจอความร้อนนะครับ มีกรอบ น้ำก็จะเข้ามาในหม้อน้ำนะครับ น้ำก็จะออกมา ปนกับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ ไม่มีการสึกหรอนะครับสำหรับการดูดออกนะครับ ปลอกสูบก็จะมีการสึกหรอเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับคลิป การถอดปลอกสูบนะครับ ด้วยตัวดูดนะครับ ก็ หวังว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ เกษตรกรนะครับ เพื่อนช่างนักเรียนนักศึกษานะครับ สามารถทำตัวดูดนะครับ ไว้ใช้เองนะครับ เดี๋ยวจะวางคลิป ลิงก์นะครับ ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ใน Facebook นะครับซ่อมช่าง ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับเผื่อใครที่พลาด จากช่อง YouTube นะครับ ผมจะเก็บคลิปไว้ใน เพจนะครับ เพจ ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ใน Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เพจใน Facebook นะครับ ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็งานเข้าอีก 2-3 เครื่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของผม 90% นะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับล้วนๆนะครับ เขตพื้นที่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ